หนูก็พูดไปแบบเรื่อยเปื่อยว่าเออเนี่ยเราเป็นคนชอบกินเส้นมากเลยแบบชอบกินพวกแป้งชอบกินแบบข้าวกับเส้นแล้วการลดน้ำหนักมันทำได้ยากมากเพราะว่าสิกอะชอบกินเส้นแล้วหลังจากนั้นมาเหมือนกลายเป็นว่าทุกครั้งที่ theater มีแบบว่าเป็นเมนูเส้นหรือว่าแบบจะไปกินอะไรที่มันแบบเป็นเส้นอะจี้อะจำได้แบบจี้เป็นคนแบบใส่ใจเหมือนกันนะแบบว่าจำได้ว่าแบบเออใครชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงพี่เจนก็ดุพี่เจนก็ดุใครว่าพี่เจนไม่ดุพี่เจนดุนะใช่หนูเป็นคนดุมากเลยค่ะใครว่าหนูใจดีไม่จริงหนูเป็นคนดุมากเป็นคลิปเบื้องหลังของ เอ็น ไฟว์ อะพี่เป้ดุจริงๆนะแบบถ้าเกิดไม่ร้องออกมาพี่เป้จะดุจริงๆนะคะ
ヘビーローテーション。
สวัสดีค่ะโอ้ยวันนี้แบบมีแต่คนใช้อีโมจิแบบชื่อมีแต่อีโมจิแนวๆแบบปีใหม่ Happy New Year สีแดงสีเขียวอะไรอย่างนั้นกีฬาสีสีอะไรที่ชนะสีส้มค่ะเก่งสุดๆไปเลยโหสนุกมากบอกเลยโชว์วันนั้นนี่สุดยอดเลยเนาะงานกีฬาสีทุกคนสนุกใช่ไหมคะงานกีฬาสีทิปของพวกเราใช่โชคดีที่เขาไม่เอาวิ่งกระสอบออกค่ะเนาะเนี่ยปีนี้ก็ครองแชมป์วิ่งกระสอบโอ้ยพูดไว้เยอะอีกแล้วพูดไว้เยอะอีกแล้วเออทุกคนเห็นบ่อปลาหรือเปล่าวันนั้นอะดำน้ำแบบสุดยอดเลยใช่ไหมหนูกับพี่เจนอะดำน้ำเก็บของเอาแท้งมาด้วยไปกันใหญ่ปันปีนเขาปันปีนเขาเก่งมากปันสุดยอดเลย ปันสุดยอดเลยอันนี้คือปันพูดหรือว่าพี่พูดคะเนี่ยใช่หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าหนูเป็นคนดุเหมือนกันนะเนี่ยหนูเพิ่งรู้ว่าหนูเลี้ยงแบบว่าหลานชายดุมากเลยค่ะหนูเพิ่งรู้ตอนนั้นแบบว่าเล่นทำแบบทดสอบกับพี่เจนว่าแบบมันจะมีพวกแบบแบบทดสอบในเว็บว่าแบบคุณรู้จักแบบว่าเจนเยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยที่แบบว่าเหมือนเขาจะทำแบบทดสอบเอาไว้แล้วเราก็ไปตอบคำถามของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแบบมันเต็มยี่สิบใช่ไหมหนูตอบของพี่เจนได้สิบห้าหนูก็เออรู้สึกว่าน้อยอะไรเงี้ยพอหนูแบบให้พี่เจนลองมาทำของหนูบ้างพี่เจนทำได้สิบเอ็ดอ่ะเออพี่เจนทำได้สิบเอ็ดอ่ะ หนูแบบ ยังไงอ่ะสิบห้าดูเยอะไปเลยอ่ะสิบห้าดูเยอะไปเลยใช่หนูเป็นคนดุมากเลยค่ะใครว่าหนูใจดีไม่จริงหนูเป็นคนดุมาก จริงพี่เจนก็ดุพี่เจนก็ดุใครว่าพี่เจนไม่ดุพี่เจนดุนะพี่เป้ก็ดุค่ะ <laughs> ทุกคนได้ดูหรือยังอันที่แบบว่าเป็นคลิปเบื้องหลังของ เอ็น ไฟว์ อะพี่เป้ดุจริงๆนะแบบอ่าถ้าเกิดไม่ร้องออกมาพี่เป้จะดุจริงๆนะคะพี่เป้กับจิ๊บถ้าเกิดสองคนนี้อยู่ด้วยกันห้ามเรียกว่าดุนะคะใช้คำว่าหัวร้อนเหรอ <laughs> พี่หวานใจดี พี่เป้รู้ได้ไงว่าใครไม่ได้ร้องสัญชาตญาณของ บี เอ็น เค มันบอกมา <laughs> จริงๆนะแบบว่าพอเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเราจะเริ่มรู้แล้วเราจะเริ่มเข้าใจกัน โดนใครดุเยอะที่สุดเหรอคะ เอ อาร์ เหรอ เพราะหนูไม่ค่อยอ่านไลน์ ใช่ พี่หวานเป็นมามี จริง พี่เป้ชอบ ดี เอ็ม ซี ทำไม ทำไม ขอปีหน้านะคะ เขาบอกกันว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ขอเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง เอ็ม ซี ใน theater ด้วยค่ะ ตอนนั้นยืนที่ใน theater แล้วตอนนั้น อ่า รูปเลือดข้นคนจางค่ะ ที่แบบพี่หวานนั่งอยู่ตรงกลางอ่ะ วันเกิดพี่หวานใช่ไหม เลือดข้นคนจางไม่ stage ล่อเช้าก่อนวันเกิดพี่หวาน แล้วเป็น feel ที่แบบว่าต้องเรียงยืนเรียงอายุกันอะแล้วปกติบางทีหนูจะเรียกพี่จี้ว่าแบบเนี่ยพี่จี้เออหนูจะชอบแบบพี่จี้พี่จี้อะไรอย่างนั้น แล้วตอนนั้นอะหนูก็ไปยืนแบบว่าอายุก่อนจี้ แล้วจี้ก็แบบทำหน้าแบบ สิมายืนอะไรตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วจี้ก็ ใช่เหรอ หนูว่าใช่ เธอเกิดอะไร จี้ก็แบบสี่สี่หนูว่าเออฉันก็สี่สี่เธอเดือนอะไร หนูว่าเอ๊ะฉันกุมภาจี้มันก็เฮ้ย หนูก็เออฉันกุมภาแล้วมันก็เฮ้ย อืมฉันกุมภา ฉันฉันเกิดก่อนเธอ ยกเว้นเธอจะเกิดมกราแล้วจี้ก็ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยอะตลกมากแล้วเป็น feel ที่แบบว่า เหมือนจี้เข้าใจว่าแบบเด็กกว่ามาตลอดด้วย ไม่ไม่อันนี้ตลก อันนี้ตลก ไม่ใช่ moment ชวนเขินเนี่ย moment ตลกแบบอ้าวจี้ไม่รู้เหรอ <laughs> แต่หนูชอบเรียกจี้ว่าพี่จี้พี่จี้ <laughs> มันเหมือนแบบมันเป็นตัวแบบสระอิพอดีกันอะ พี่จี้พี่จี้ใช่ขิงพี่เดือน เป็นแบบว่า moment ที่เราข่มเขาได้อะฉันเกิดกุมภาจะกดอะไร ฉันเกิดกุมภาฉันมาก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ขิงขิงเดือนค่ะข่มข่มด้วยเดือน เฮ้ยมันอยู่ในจุดที่ member คลั่งรักกันเองแล้ว ไม่จริง หนูว่าจี้อ่ะชินแล้ว เหมือนแบบจี้อ่ะเป็นคนที่จำได้แม่นมาก ตอนนั้นจิกเคยแบบว่าบ่นกับจี้เหมือนมีช่วงหนึ่งที่แบบเอ้ยจี้แบบจี้ตั้งใจกับซิงเกิลวาโลตะมากเลยนะจี้ตั้งใจจริงๆแบบหนูเห็นจี้แบบลดน้ำหนักจริงจังมาก แล้วสิกอะเป็นแบบคนที่แบบ ไม่ยอมลดอะ <laughs> ไม่เชิงไม่ยอมลดหรอกก็กินยังไงก็กินอย่างนั้นออกกำลังกายอะไรอย่างนั้นไป แล้วทีเนี้ยก็นั่งคุยกันแล้วหนูก็บอกว่า เออเนี่ย จี้ลดได้ไงเราทำไม่ได้เลยจี้อิ่มหรออะไรอย่างเงี้ยแบบขึ้น theater แล้วจี้ก็กินนิดเดียวเองจี้ก็เออมันก็ต้องฝึกมันก็อย่างวันเนี้ยแบบคุยกันแล้วทีเนี้ยหนูก็เคยพูดหนูก็พูดไปแบบเรื่อยเปื่อยว่าเออเนี่ยเราเป็นคนชอบกินเส้นมากเลยแบบชอบกินพวกแป้งชอบกินแบบข้าวกับเส้นแล้วการลดน้ำหนักมันทำได้ยากมากเพราะว่าสิกอะชอบกินเส้น แล้วหลังจากนั้นมาเหมือนกลายเป็นว่าทุกครั้งที่ theater มีแบบว่าเป็นเมนูเส้นหรือว่าแบบจะไปกินอะไรที่มันแบบเป็นเส้นอะจี้อะจำได้จี้จำได้จริงๆว่าแบบตอนนั้นหนูเลือกอะไรสักอย่างอะเมนูอะคือหนูก็แค่หยิบหยิบมา แล้วจี้ก็เดินมาเจอแล้วจี้ก็ เราเลือกเพราะมีเส้นนะดีหนูก็ เลือกเพราะมีเส้นจี้ก็อะอยากกินเส้นแหละดูออกอะเอออยากกินเส้นแบบจี้จำได้แม่นมากแบบจี้เป็นคนแบบใส่ใจเหมือนกันนะแบบว่าจำได้ว่าแบบเออใครชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบจี้เขาทุ่มเทมากแบบมันเป็นโอกาสที่จี้ได้รับแล้วจี้แบบเต็มที่กับมันมากจริงๆใช่ใช่แล้วหนูประทับใจมากเลยค่ะหลังจากนั้นมาก็คือแบบว่าเวลาแบบสิกบอกว่าจะกินอะไรจี้ก็เอ้ยจำได้ว่ากินเส้นใช่จี้น่ารักมากจี้น่ารักมากมันรู้สึกว่าเป็น moment ใจฟูแบบเอ้ยเขาจำได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่ะแล้วก็มีเจนนิสที่จำมะระหนูได้ว่าหนูชอบกินมะระ แล้วหนูก็จำได้ว่าโมบายกินกุ้งไม่ได้ แต่โมบายก็กินบางทีนะ บางทีโมบายก็กินนะ รู้สึกว่าการแบบจำได้ว่า member กินอันนี้หรือว่า member ไม่กินอันนี้อะไรเงี้ย คิดว่าเป็นอะไรที่แบบ เอ้ยใจฟูมากเลย แต่พี่เป้หนูรู้สึกว่าพี่เป้เป็นผู้นำเทรนของกินหอแบบเยอะมาก หรือเป็นเพราะว่าหนูไปเจอพี่เป้ moment แบบกินของอะไรแปลกๆตลอดนะ คือหอเราอ่ะบางทีมันจะแบบค่าส่งค่อนข้างแพงอะค่ะ แบบว่าค่าส่งร้านอาหารบางทีในแกร็บบางอันมันก็สูงใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพี่เป้ก็จะมีแบบเมนูอะไรสักอย่างที่แบบมาจากไหนอะเยอะมาก ไปรายการทำอาหาร ตอนนี้ทำอาหารได้หรือยัง จริงๆสิกอยากทำอาหารมากเลยนะคะ อย่างเช่น ตอนนั้นเคยทำคาโบนาร่าให้คุณแม่กินค่ะ แม่ไม่พูดคำว่าอร่อยออกมาเลยค่ะ แม่ไม่พูดคำว่าอร่อยออกมาเลยจริงๆนะ แม่กินแล้วแม่ก็ อืม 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 <laughs> หนูก็แบบ อร่อยไหมมิมันเป็นรสชาติยังไงไหนพูดมาสิ โอเค ฝรั่งมาก ฝรั่งมากๆ แล้วหนูไม่เข้าใจว่าแบบฝรั่งของมิมันคืออะไรอ่ะ ก็เลยคิดว่ามันอร่อย เพราะว่าสิกินแล้วสิรู้สึกว่ามันอร่อย จริงๆ หนูคิดว่าแม่ชอบ แล้ว แล้ววันนั้นอ่ะหนูจำได้เลย เป็นช่วงที่แบบหนูพยายามป้ายยาแบบคิเมซึโนะยาอิบะให้มีดูอะแล้วหนูอ่ะไม่อยากให้มีแบบมาช่วยหนูทำ เพราะว่าบางทีแม่แบบเห็นหนูทำแล้วแม่จะชอบแบบเข้าแบบช่วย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 อะไรอย่างนั้นใช่ไหม แล้วหนูอ่ะก็เลยใช้วิธีการให้แม่นั่งดูคิเมซึโนะยาอิบะไป มีไปดูคังงูระแดนซ์ไปดูทันจิโร่อยู่นี่ เออ แล้วหนูก็แบบไปทำก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งอะไรอย่างเงี้ย หนูคิดว่าแม่น่าจะเสียใจ แม่น่าจะรู้สึกว่าแบบลุกขึ้นมาช่วยน่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ ไม่ได้คำว่าได้อยู่ด้วยอ่ะ หนูว่ามันน่าจะอร่อยค่ะ แล้วตอนนั้นทำช่วงโควิดหรือเปล่านะ ช่วงที่เราแบบต้องกักตัวกัน ถ้าเกิดสมมติมีล็อกดาวน์อีกรอบ หนูคิดว่าหนูจะแก้ตัวคาโบนาร่าในวันนั้นค่ะ หนูว่ามันต้อง work รอบนี้มันต้อง work แต่มันอร่อยจริงๆนะ หนูชอบมากเลยนะ รู้สึกว่าแบบเป็นรสชาติที่กินแล้วแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นรสชาติที่น่าค้นหา เพราะมันเป็นรสชาติที่เรากินเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วก็ต้องแบบกินอีกทีอ่ะ แล้วมันก็จะ เอ๊ะ อ่า เป็นรสชาติที่น่าค้นหา ใช่ ถ้าหนูบอกอร่อยแม่ก็น่าจะอร่อย ตอนนั้นแบบว่าหนูจะมีพี่เลี้ยงที่บ้านใช่ไหมคะ เขาจะเรียกเรียกหนูว่าหนูมิว หนูมิว หนูมิวลูกอะไรอย่างนั้นอ่ะ แล้วพี่เลี้ยงเขาก็แบบเขาจะเรียกแม่หนูคุณอีฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หนูมิว แล้วตอนนั้นเขาก็บอกว่า เอ้ย หนูมิวนี่กินเหมือนแม่มากเลยนะเนี่ย แบบคุณแม่ชอบอะไรหนูมิวก็ชอบกินอันนี้อะไร หนูก็เลยรู้สึกว่าอ่ะแม่ลูกอะเนาะ ถ้าลูกชอบกินลูกบอกอร่อยแม่ก็ต้องบอกอร่อย หนูถามมีแล้วมีไม่ตอบหนูอ่ะ ไม่ใช่ว่าหนูไม่ถามนะคะ หนูถามจริงๆ แต่มีไม่ตอบหนูอ่ะ แล้วหนูกินเยอะมาก เพราะหนูกินแล้วหนูก็เอ๊ะ กินแล้วก็เอ๊ะ อาน่ารสชาติน่าค้นหานะคะ
มามิวแลนด์มิวแลนด์กันมามามามิวมามิวมามิวมามามามิวมามิวมามิวมามามิวแลนด์มามามิวแลนด์มิวแลนด์มามามามิวมามิวมามิวมามามามิวมามิวมามิวมามามิวแลนด์ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง